สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการลุงแจ่มออนแอร์นะคะพบกันแบบนี้เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาเดิมเวลาดีแบบนี้ทางช่อง KOM CHAD LUEK TV อยู่กับลุงแจ่มของเราคุณวิทูลแล้วก็ดิฉันนยาค่ะวันนี้เรื่องราวที่จะมานำเสนอนะคะเป็นเรื่องที่ต้องบอกว่าเด็กไทยตอนนี้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับเวทีโลกมากมายนะคะแล้วก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับทีมนี้นะคะเขาชื่อว่าทีม เอ ที ซี Kingfisher นะคะไปได้แชมป์ leader นะเรียกถูกหรือเปล่าต้องบอกน้องต้องถามหน่อยนะคะแต่ว่าแขกรับเชิญวันนี้นะคะไล่ลงมาจาก ท่านที่อยู่ข้างๆลุงแจ่มก่อนนะคะคุณอนนบอนันตลักษณ์นะคะโค้ช leader นะคะคุณภัทรดารุ่งเรืองผู้อำนวยการฝ่ายกิจกรรมพิเศษวิทยาลัยเทคโนโลยีนะคะอรรถวิทย์พาณิชยการแล้วก็ข้างๆดิฉันคุณสุสุพัฒน์
ครับผม
ปริญญาตนะคะโค้ชวงโยธวาทิตแล้วก็น้องๆนะคะจากทีม เอ ที ซี Kingfisher ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับ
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 ที่บางนานี่มีแต่คนเก่งๆนะครับคือที่เชิญมาวันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขตชุมชนคนบางนาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีคนระดับโลกอยู่ ซึ่งก็ซ่อนอยู่ที่ไหนเราไม่รู้ เราก็ต้องไปควานหาออกมานะครับ โรงเรียนอรรถวิทย์เนี่ยเมื่อก่อนนี้เป็นโรงเรียนอนุบาล แต่วันนี้เนี่ยเป็นโรงเรียนเทคโนโลยีอรรถวิทย์พาณิชยการ มีถึงปริญญาโทเนี่ยปริญญาเอกเลยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ไปแข่งระดับโลกมาวันนี้เรามาแนะนำนะครับ เอาคนบางนามาให้ดูว่ามีคนเก่งอยู่ที่นี่
อยู่ใกล้บ้านเลยแหละเป็นเพื่อนบ้านของที่เนชั่นเราเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็เรื่องของการเรียนวันนี้อาจจะละไว้หน่อยเพราะรู้อยู่แล้วว่าน้องๆเก่งอยู่แล้วแต่ว่าเรื่องของกิจกรรม
ครับ อืม
เชียร์ลีดเดอร์เป็นอีกหนึ่งทีมในเยาวชนของไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงในต่างประเทศล่าสุดเห็นบอกไปที่ญี่ปุ่นมาได้รางวัลอะไรได้แชมป์อะไรมาคะ
ครับ ครับ ใช่ไหม
อ่าได้แชมป์นะครับระดับมัธยมศึกษาตอนปลายนะครับ
ค่ะ
รุ่น Elite นะครับรุ่น Elite จะเป็นรุ่นถ้ามหาวิทยาลัยนะครับก็จะเป็นของ พรีเมียร์จะเป็นรุ่นของทางมกรุงเทพรุ่นของน้องๆจะเป็นรุ่นของระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย
อืม
ทางวิทยาลัยก็ส่งได้เป็นตัวแทนนะครับประเทศไทยและส่งน้องไปเป็น
ครับ อันไหนฮะ ช่วยที่ว่านี่
ช่วยนี้ครับครับ
อะไรรางวัลอะไรนะฮะ
เป็นจากรายการ ไอ ซี ยู Asia Open สองพันสิบสอง ที่ประเทศญี่ปุ่นครับ
อืม
ทางโรงเรียนได้เป็นตัวแทนประเทศไทยครับทีนี้
ครับเมื่อเดือนกันยายนนี้เอง
ใช่ครับ
อ๋อ ทีมที่ยืนอยู่ข้างหลังนี่ใช่ไหม
ครับเป็นน้องๆข้างหลังครับ
เออ ไปทำอะไรมาได้แชมป์ ไปทำอะไรบ้าง
ก็เป็นเหมือนตัวแทนประเทศไทยอะครับก็ไปทำการแข่งขันในรุ่นของ
ครับ อืม
Elite
ครับ
Cheerleader ครับ
แล้วทำไมได้ไปเป็นตัวแทนประเทศไทยล่ะ
เพราะสืบเนื่องมาจากครับทีมอรรถวิทย์นะฮะได้เป็นแชมป์ประเทศไทย
อืม อืม
นะครับรายการ Seacon Square Cheerleader
อ๋อ ใกล้ๆนี่เองอ๋อ
ครับผมเมื่อเดือนสิงหา
บางนาเหมือนกันเนี่ย ใกล้ๆบางนาอ๋อมีแต่ที่เก่งๆทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ครับครับเมื่อเดือนสิงหา ครับ
ค่ะ
คนบางนาได้รับรางวัลที่บางนา ได้เป็นตัวแทนประเทศไทย
ครับ
ซีคอนนี่ก็เก่งที่สุดแล้วใช่ไหม
ครับถือว่าเป็น
ถือเป็นแชมป์ประเทศไทยเลย
เป็นเวที
ใช่ถือว่าเป็น
ได้ถ้วย
ระดับประเทศใช่ไหมคะ
เวทีระดับประเทศ
ได้ถ้วยสมเด็จ
ตำนานเลยฮะเป็นช่วยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ใช่ไหมได้ถ้วยถ้วยใคร อ๋อ อ๋อได้ถ้วยนี้มาโอ้โหใหญ่กว่าถ้วยญี่ปุ่นอีก
ครับผมครับ <laughs> ครับ
รางวัลอะไรฮะรางวัลชนะเลิศ
ชนะเลิศค่ะการ
ครับ
อะไรฮะ
แข่งขันซีคอนสแควร์เชียร์ลีดเดอร์แห่งประเทศไทย
การแข่งขันครับผม
อ๋อแล้วก็ได้เป็นตัวแทนไปญี่ปุ่นอ๋อก็ไปคว้าแชมป์อีก
ครับผม
คว้า
ครับ
ไป
แชมป์
ก่อนหน้านี้ก็
ชนะใครมาบ้าง
ก่อนหน้านี้ก็เป็นเป็นแชมป์ระดับ อา
อาเซียน
อาเซียนครับ
อืม
เหรอ
ครับ
เป็นเวทีอาเซียนก่อนแข่ง
ครับ
เวทีอาเซียน
ลักษณะเดียวกันไหมคะอาจจะต้องย้อนมาถามก่อนว่า
ใช่ครับ ครับ
บางคนอาจจะไม่ค่อยอยู่ในวงการนี้ไม่ทราบว่าเป็นการ
ครับ
ครับ
แข่งประเภทไหนยังไงคะ
อืมแข่งอะไร
ครับในในในส่วนของเชียร์ลีดเดอร์นะฮะจะแบ่งเป็นสองระดับนะครับคือระดับมัธยมศึกษาตอนปลายคือระดับของน้อง
กับระดับอุดมศึกษาใช่ไหม
และระดับมหาใช่ครับอุดมศึกษาก็จะเป็น
อ่านี่มาแล้ว
ครับผม
นี่อะไรฮะ
อันนี้เป็นภาพ
อันนี้จะเป็นของ
แข่งที่ญี่ปุ่น
ที่ไปแข่งที่ญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ที่ญี่ปุ่นครับครับผม
ครับ แข่งอะไรฮะอันนี้
จะเป็นประเภท co-ed นะฮะก็
ลองเล่าให้ฟังนี้
ไอซี
คือ
ยู
ครับก็คือมีผู้หญิงและผู้ชายผสมกัน
ฮะ ครับ
ในทีมครับผม
อืม ฮะ
จะมีอยู่สองรุ่นนะครับที่ประเทศไทยได้แชมป์มาทั้งสองรุ่นก็คือทั้งระดับมัธยมศึกษาตอนปลายและระดับ
อืม
มหาวิทยาลัย
กำลังทำอะไรครับเนี่ย
ครับอันนี้เป็นช่วงของ chanting การบูมนะครับเป็นการเรียกเสียงเชียร์จากคนดูนะครับคนดูจะอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับที่น้องๆเขาหันหน้าให้
ครับ อืม
นะครับ ก็
ได้รางวัลเพราะอะไรฮะเพราะท่าเมื่อกี้เปล่า
ที่ได้เพราะว่าความแข็งแรงของน้องครับ movement นะครับความสดใสร่าเริงความมีส่วนร่วมกับผู้ชมนะครับซึ่ง
ครับ อืม
ค่ะ
ถือได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของเชียร์ลีดเดอร์ไทย
ค่ะ
อธิบายฟังหน่อยเนี่ยดูยังไงฮะเนี่ย
พี่พี่พี่ไม่ค่อยมีความรู้ดูไม่เป็น
เวลาดู ดูไงฮะ
ก็จะดูในอันนี้อันนี้จะเป็นการโยนตัวนะครับน้องเขา
ต้องอธิบายให้พี่ฟังหน่อย
ครับ
จะมีอยู่สองส่วน
อืม
ก็โยนตัวกับ
ครับ
การทำยิมนาสติกด้วยการต่อตัวด้วยอัน
อืม
ค่ะ
นี้จะเป็นในส่วนของการบูมนะครับหรือการ
ครับ
ทำให้คนดูมีส่วนร่วมกับการเชียร์ของเรานะครับก็จะเน้นความเป็นไทยเชียร์ให้ทุกคนเชียร์ประเทศไทย
อื ม ครับถือป้าย
นะครับ
น้องน้องอนบเนี่ยเป็นโค้ช
นี่นะ
leader ถูกไหมคะเป็นคนควบคุม
ใช่ครับ
อืม
ควบคุมขั้นตอนหรือว่ารูปแบบดีไซน์ออกแบบการแสดงเลยใช่ไหมคะ
ออกแบบเองใช่ไหม
ใช่ครับก็แต่ก็จะมี staff นะครับช่วยช่วยกันด้วย
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีเกณฑ์การนำความคิดเห็นจากคนดูด้าน
ค่ะ
อืม
นอกโค้ชภายในและในในสถานศึกษาแล้วก็ข้างนอก
อ่า ค่ะ
ครับ
นะครับเข้ามา
ค่ะ
ช่วยกันดูด้วย
ปกติแล้วการแข่งเชียร์ลีดเดอร์เนี่ยนะคะเขาดูกันตรงไหนถ้าเกิดยิมนาสติกก็ต้องท่ายากใช่ไหมคะ
ครับผม ครับ
หรือแข่ง
ชนะ ชนะเพราะตรงไหน
หรือแข่งประเภทอื่นๆก็จะจะ
ความสมบูรณ์ครับ
สมบูรณ์อืม
มีอีกแบบหนึ่งความสมบูรณ์คือห้ามผิดพลาดเลย
ใช่ครับ ครับเป็นกีฬาชนิดเดียวที่ถือได้ว่าเป็น เป็นการการให้กำลังใจคนอื่นในขณะเดียวกันก็ต้องการกำลังใจจากคนดูเข้ามาเหมือนกัน
อืม อืม
นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ จะจะแพ้ชนะดูที่
ครับ
ณบนเวทีขณะนั้นซ้อมมาดีขนาดไหน
วัดกันที่เวที
ไม่สำคัญ
ครับแต่ถ้าสมมุติว่า
ค่ะ
ค่ะ
พลาดก็มีโอกาสที่จะ
ฮะ
หลุดแชมป์ได้เหมือนกันครับ
อืม
ข่าววันนั้นของเราถือว่าทำแบบสมบูรณ์เลยไหมคะ
วันนั้นมีน้องบาดเจ็บหนึ่งคนครับแต่ก็ด้วยกำลังใจจากคนดูจากเพื่อนในทีม
อ้าวเหรอฮะ อืม ครับ
ก็บล็อกขายังไงก็ต้องขึ้นแล้วก็น้องเขาทำได้เต็มที่ครับ
จำตัวเองได้ไหมฮะ
ท
<laughs> จำตัวเองอยู่ตรงไหนฮะ อยู่แถวไหนครับเนี่ย <laughs> จำได้ป่ะ
พวกนี้จะเป็นตัวยอดทั้งนั้นเลยค่ะที่
อืม
พวกผู้ชายเขาจะ
ที่อยู่ข้างบน
ชายจะอยู่ขึ้น
ครับ
อ๋อเพราะน้ำหนักไม่เยอะ
ไป ใช่น้ำหนัก
น้ำหนักไม่เยอะ
ตอนนั้นแต่ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วค่ะ
ใช่ไหม ทำไม <laughs> ทำไมโรงเรียนถึงให้การสนับสนุนแบบนี้ฮะ
ก็เป็นนโยบายของทางผู้อำนวยการนะคะว่าเราเรียนด้วยเราก็ต้องมีกิจกรรมควบคู่ไปด้วยนะคะ
ครับ อืม
ก็คือทางทางโรงเรียนก็มีเรียนดีประพฤติดีกีฬาเด่นนะคะในส่วนของกีฬาเด่นก็คือว่ากิจกรรมเราก็จะสนับสนุนเสมอ
ครับ
ค่ะ
ครับอะไรบ้างฮะที่สนับสนุนกิจกรรมอะไรฮะ
อ๋อก็
มีอะไรบ้างครับ
อย่างที่เห็นก็คือว่าจะมีชมรมเชียร์ลีดเดอร์นะคะ
ครับ
สองก็จะมีศูนย์ดุริยางคศิลป์ซึ่งจะเป็นวงโยธวาทิต
อื
นะคะสามจะเป็นศูนย์วัฒนธรรมไทยค่ะ
ม ครับ
ำให้
ก็จะมีทั้งดนตรีไทยแล้วก็ทางนาฏศิลป์ไทย
ค่ะ ค่ะให้ความสำคัญขนาดไหนยังไงถึงทำให้น้องๆเนี่ยเก่งจนไปสร้างชื่อเสียงระดับระดับ
อ๋อ
ก็เราก็จะเฟ้นหาจากถ้าเป็น
ประเทศได้
leader เนี่ยเราจะเฟ้นหาจากในโรงเรียนนะคะแล้วเราก็ให้ทุนการศึกษา ตลอดระยะเวลาที่เขาอยู่อยู่อยู่กับเรานะคะแล้วก็ในส่วนของ
อืม
เรื่องอาหารเรื่องอะไรตอนฝึกซ้อมหรือว่าค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยทางโรงเรียนก็จะเป็นผู้รับผิดชอบทั้งหมดเลยค่ะ
ครับอืม
ก็ในตอนนี้เราก็มีทุนอยู่อย่างของวงโยก็มีหนึ่งร้อยยี่สิบทุนของ leader มียี่สิบสองทุนนะคะ
ครับแล้วก็วัฒนธรรมไทย
ก็ศูนย์ศิลป์อีกเป็น ยี่สิบสามสิบ ทุนเหมือนกันค่ะรวมๆแล้วก็ถ้าตีแล้วก็เป็นมูลค่าที่สูงพอ
อ๋อครับ อืม
ค่ะ
สมควร
เพื่ออะไรฮะให้ต้องเยอะแยะ
เอ่อเราหนึ่งก็คือเพื่อเสริมศักยภาพให้นักศึกษาด้วยสองคือเป็นการ ประกาศศักยภาพของโรงเรียนแล้วก็ประชาสัมพันธ์วิทยาลัยด้วยค่ะ
ครับ อืม
ค่ะทำไมถึงเลือกที่จะให้ความสนับสนุนแบบจริงจังขนาดนี้คะ
สี่ อืม
ก็ ทางท่านผู้อำนวยการก็ มีความคิดที่จะส่งเสริมแล้วก็ทางผู้บริหารทุกท่านนะคะก็เห็นว่าถ้าเด็กเราเนี่ยเก่งอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีศักยภาพในส่วนของอื่นมาเสริมด้วยที่จะต่อสู้ในส่วนของ
อืม ครับ
ต่อไปในการที่เขาเติบโตขึ้นนะคะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็มีวงโยธวาทิตอยู่ด้วยนะคะคุณสุพัฒน์เป็นโค้ชวงโยธวาทิตด้วย
ครับผม ครับผมใช่ครับ
นะคะ ค่ะ
เห็นบอกไปคว้าแชมป์มา
นี่ก็อีกหนึ่งแชมป์เหมือนกัน
เหรอไปแชมป์อะไรมาฮะ
อ๋อครับผมใช่ครับล่าสุดก็เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับเอ่อเป็นการประกวดวงโยธวาทิตชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครับ
อืม
เออได้รับถ้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาครับ
โอ้อันไหนฮะคิงคัพเลยใช่ไหมเนี่ยคิงคัพหนึ่ง
เออเป็นด้านด้านซ้ายซ้ายสุดใช่ใช่ครับ
อ๋อถ้วยนี้
ครับผม
อันนี้เขามีทั่วประเทศจากทุก
ใช่ครับเป็นการใช่ครับเป็นการเป็น
โรงเรียน มหาวิทยาลัยมา
อ่าใช่ครับในการประกวดก็จะแบ่งเป็นเอ่อสามรุ่นหลักๆนะครับก็จะเป็นรุ่นเอ่อรุ่นไม่เอ่อชั้นประถมศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นแล้วก็มัธยมศึกษาตอนปลายนะครับของของอัธวิทย์นี่เป็นเป็นถ้วยใหญ่สุดครับ
อืมครับ ครับ อืม ครับ
รุ่นมัธยมศึกษาตอนปลายครับผม
ค่ะ อืม
อืม
เป็นแชมป์แล้วก็รักษาแชมป์ไว้ได้ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
กี่ปีแล้วซ้อนนะ
เอ่อปีนี้ปีที่ห้าครับ
โอ้โห
โหเหรอไม่มีใครโค่นได้เลยเหรอ
ครับผม ครับ
<laughs> แต่เชียงใหม่เขาก็เก่งนะ ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
เชียงใหม่เขาก็เก่ง
ก็จะเป็นคู่แข่งกันอยู่ใช่ค่ะ
มงฟอร์ตใช่ไหมที่ก็เก่งเหมือนกัน
ใช่ครับมงฟอร์ตใช่ครับ
แล้วเราก็เคยไปได้แชมป์ที่เอ่อเนเธอร์แลนด์
อืม
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
เมื่อปี อะไร
ปีสองพันห้าครับ
สองพันห้า
แชมป์อันไหนแชมป์วงนี่เหรอ
เออเป็นเป็นรางเออที่เนเธอร์แลนด์นี่เป็นรางวัล Day Prize ครับก็คือว่าเขาจะแบ่งแบ่งการประกวดนี่เป็นสัปดาห์สัปดาห์ไปของเราได้ได้คะแนนสูงสุดประจำวันสำหรับสัปดาห์นั้นๆเนี่ยครับ
ครับ อืม ครับอืมแสดงว่าต่างประเทศรู้จักหมดเลยยกเว้นคนในประเทศไทย
ใช่ครับ
ใช่ไหมเราไม่เห็นเคยได้ยินเลยว่าโรงเรียนอรรถวิทย์ได้แชมป์นู่นแชมป์นี่
ครับ
ค่ะเพราะว่าในส่วนนี้คือเราเป็นโรงเรียนอาชีวะด้วยทางทางสื่อมวลชนหรืออะไรอาจจะมองมองไม่ได้มองมาถึงเด็กอาชีวะเราว่าเรามีศักยภาพแค่ไหน
อืม มองเวลายิงกันเวลาตีกันมองทุกครั้งแหละ
ใช่ใช่ใช่ข่าวนั้น
จะมองแบบนั้นนะ
ข่าวนั้น
อันนั้นอัน
เออ
จะกลบ
นั้นไม่ควรต้องมองต้องควรจะ
ใช่
ใช่ไหม
ช่วยต้องช่วยกันใช่ไหม
ข่าวข่าวนั้นจะกลบ
ตี
คะแต่ว่า
เราซะหมดเลยใช่แต่
กันขึ้นหน้าหนึ่งทุกทีอ่ะ
อาชีวะเนี่ย
แต่ในส่วนของดีๆเขาก็
นั่งรถเมล์ยังกลัวเลยบอกอาชีวะมาเนี่ย
ค่ะ น้องๆอาชีวะเก่งค่ะจริงๆแล้วใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ไหมแล้วยังไงฮะแล้วก็เลย
ก็เลยว่า
ทำให้ไม่ค่อยได้ไม่ไม่มีคนรู้เรื่อง
ไม่ ใช่ค่ะใช่
เรื่องเท่าไหร่ อืมถ้า อืม
แต่ต่างประเทศรู้จักใช่ไหมคะ
ต่างประเทศรู้จักนะคะ
แล้วเผลอๆกีฬาประเภทเชียร์ลีดเดอร์เนี่ย ฝรั่งหรือว่าคนต่างประเทศเนี่ยมันเป็นกีฬาทางนั้นเขาเป็นเป็น original เป็นต้นแบบ
ใช่
ใช่
แต่เราเนี่ยกลับไป
ครับ
ได้แชมป์
แซงหน้าเขาละ
อืม
ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่า
ความนิยมในระดับ ระหว่างประเทศเป็นยังไง
อ่าตอนนี้นะฮะถ้าในพูดถึงอเมริกาคืออันนี้มันมันอยู่ตัวอยู่แล้วแต่ตอนนี้ที่กำลังจะเข้าเข้ามาในโซนของตอนนี้ที่ใช่ครับในโซนของอาเซียนใกล้ๆเรา
เอเชีย
สิงคโปร์มาเลเซียถือได้ว่าตอนเนี้ย
กำลังมาแรง
มาแรง
น่ากลัวเหรอคะ
ไต้หวันไต้หวันเนี่ยค่ะญี่ปุ่น
ไต้หวันญี่ปุ่น นะครับตอนนี้ใช้ใช้โค้ชจากทาง
ครับ ยุโรป
ยุโรปอเมริกา
อืม
อ๋อ
นะครับนำ
ครับ
ค่ะ
เข้าโค้ชแล้วฮะ
อ๋อ
อืม
แต่กลายเป็นในขณะที่เมืองไทยนะครับก็ยัง
ส่งออกโค้ช
เราสอนกันเอง
ของเรา
ครับสอน
นะคะ
จะส่งออกโค้ช
กันเอง ครับมีมีโค้ชมีเพื่อนๆกันนะฮะก็ไป
ไม่แน่นะคะอาจจะต้อง
<laughs>
กระจายไป
ส่งออกไปเพราะ
จริงเหรอ
สิงคโปร์ครับ
เราได้แชมป์เยอะใช่ไหม
อ๋อไปสอนสิงคโปร์
จริงๆ
ค่ะ
ครับจริงๆคือรูปแบบความเป็นเชียร์ลีดเดอร์ของไทยแลนด์มันเป็นมันเป็นเอกลักษณ์ของเราอยู่แล้วที่จะเน้นความสนุกสนาน
อ๋อ ครับ ฮะ
ค่ะ
แต่จริงๆที่ตรงนี้ก็คือที่อาจจะดูว่าเออเฮ้ยทำไม leader น้อยลงเพราะว่าหลายคนคิดว่ากีฬาประเภทนี้เป็นกีฬาอันตราย
อืม
ค่ะ
แต่จริงๆนะครับตามประวัติที่
ครับ
ผมได้ทำมาเลย
อืม
ไม่มีบาดเจ็บหนักเลย
ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูว่าทำยังไงที่จะแบบไม่ไม่บาดเจ็บด้วย
ใช่
เราเห็นบอกว่าไปต่างประเทศเนี่ยเขาทึ่งเราเหมือนกันแต่ว่าขอเสียงสาวๆด้านหลังนิดนึงนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับ
สบายดีกันไหมคะข้างหลัง ค่ะ แล้วเป็นไง นะคะน้องๆอ่านขอตัวแทน
ดูรูปตัวเองแข่งแล้วเป็นไงบ้าง
แนะนำแนะนำตัวก่อนก็ได้นะคะ ขออนุญาตแต่ละคนชื่อน้องอะไรชื่อเล่นชื่อจริง
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนภาพรทีมร้อยแก้วนะคะ หรือน้องไอซ์ค่ะ
ค่ะน้องไอซ์อ่ะ
น้องไอซ์น้องไอซ์
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสิริกมลโคตรศรีหาค่ะ ชื่อน้องออยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปาล์มค่ะ สุวนันท์ก้อนคำค่ะ
สวัสดีค่ะแบมค่ะมสิกาแซ่จึงค่ะ
อืม
ทั้งสี่คนเนี่ยเป็นหนึ่งในเอ่อส่วนร่วมที่ทำให้ได้แชมป์นี่มานะคะแล้วก็
ครับแต่ไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่า
ค่ะ
หลังจากที่ได้แชมป์โลกมาเนี่ยได้ไปเป็นเขาเรียกอะไรฮะ
ส่วนหนึ่ง
ส่วนหนึ่งของ
แดนเซอร์
แดนเซอร์
ของ
วิดีโอพี่เบิร์ดใช่ไหมคะ
เป็นคอนเสิร์ตคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตเลย
คอนเสิร์ตเลย
เล่นคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
คอนเสิร์ตล่าสุดด้วยใช่ไหม
คอนเสิร์ตล่าสุดเลยใช่ไหม
ยี่สิบห้าปีค่ะ
ค่ะ
ปีแบบเบิร์ดเบิร์ดค่ะ วันของเราอยู่
อ้าวน้องๆก็ไปเล่นคอนเสิร์ตให้ด้วย
อืม
ค่ะ แล้วมีมิวสิกวิดีโอด้วยใช่ไหม
ไม่
แต่ไม่แน่นะคะเดี๋ยวพี่เบิร์ดชอบเนี่ยสนับสนุนน้องๆอยู่แล้วนะคะ
ครับ ใช่ ฮะครับ คนบางนาก็เก่งแบบนี้แหละ ครับ
ค่ะอ่ะ เดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อในช่วงหน้านะคะว่าเอ่อขั้นตอนวิธีการฝึกยังไง แล้วก็ความยากง่ายแล้วก็เห็นบอกว่าเอ่อเป็นสิ่งที่น้องๆต้องมีความอดทน แล้วก็พยายามมากด้วย เดี๋ยวไปดูเบื้องหลังกัน แล้วก็ความปลอดภัย
ครับ
ของน้องๆที่เขาการันตี เพราะว่าอาจจะมีหลาย ๆ คนเนี่ยอาจจะอยากที่จะ มาเก่งแบบนี้บ้างนะคุณพ่อคุณแม่อาจจะยังไม่ยอมนะคะเดี๋ยวกลับมาคุยกันนะคะ
ครับ